สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ทำไมต้องหัวเราะยาวขนาดนี้ <laughs> พอดีจะพูดถึงเจ้าลูก Leon Claw นะก็เลย <laughs> หัวเราะหัวเราะซะยาวเลย <laughs> สำหรับเจ้า Leon Claw นะ คิดว่าหลายๆคนก็คงจะแบบอยากได้นะ คือดูแล้วก็อยากได้นะ แต่แบบถ้าไปดูรีวิวก็จะแบบเหมือนแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ก็ ก้าวข้ามผ่านรีวิวเหล่านั้นมานะ แล้วก็ซื้อมาจนได้นะ <laughs> ด้วยความที่แบบ เออเห็นมันสวยเห็นมันโฆษณาอะไรเงี้ยแบบดูดีนะ เหมือนดอกซากุระเหมือนดอกไม้อะแบบ ปั่นละเท่เนาะเออเนี่ยคือหลายๆคนก็คงโดนตกด้วยสาเหตุเนี่ยมันสวยอะเออ คราวนี้ก็มาถึงคำถามว่าเขา น่าเล่นปะ <laughs> เขาเก่งไหมอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่อวยมากนะ ก็เอาตามที่เข้าใจแล้วกัน แต่ถ้ามีใครทำให้มันเก่งได้ก็บอกด้วยนะเออ ก็หน้ากล่องนะ สวยงามมากนะ Leon Claw เนี่ยเขาจะเป็นเอ่อห้าหกสิบ พี นะ เรามาดูกันไปทีละส่วนนะ ในส่วนของ blade นะ คือ blade ของเขาเนี่ย เวลาเราดูเนี่ยดูด้านบนอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> ต้องดูด้านข้างอย่างนี้นะเออเท่าที่ลองเล่นมาต้องดูด้านข้างอย่างนี้ เราก็มาสังเกต จากด้านข้างของเขาก่อนนะ contact point ของเขาว่าแบบ เออ contact point ของเขามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยยุบแล้วก็ออกมายุบแล้วก็ออกมาเพื่อแบบให้เป็นพื้นที่ที่ปัดเท่าไหร่นะอันนี้ก็แบบ เออจะรู้สึกว่าส่วนตัวมองว่าเป็นค่อนข้างจะออกเป็นแนวแบบเหมือนป้องกันนะเน้นป้องกัน อืม อย่างนี้นะ contact point ของเขาไม่ค่อยยื่นออกมานะ ยื่นน้อยโอเค แล้ว contact point ของเขาไปยื่นตรงไหน มันไปยื่นข้างบนนี้นะ เนี่ยกึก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 แล้วคือแบบยื่นข้างบนอย่างเงี้ยหมดเลยอะ แต่การที่ด้านบนเนี้ยจะเข้าไปโดนได้ นั่นหมายความว่าลูกต้องเอียงเงี้ย จะได้เข้าไปปั่นได้นึกออกปะ เออต้องเพิ่มรัศมีการโจมตีด้วยการเอียงเข้าไป ซึ่ง Beyblade X เนี่ยก็ไม่ไม่เคยเล่น gen เก่านะเออว่ามันต่างกันยังไง แต่ Beyblade X เนี่ย เขาไม่ค่อยเอียงนะเออมันมันไม่ค่อยเอียง เพราะว่าเวลามันพุ่งเข้า Extreme Dash อะ เฟืองจะค่อนข้างบังคับให้มันกลับมาตรงนะ มันจะแบบปุ๊บพอหมุนเข้า Extreme Dash เสร็จจะปื๊ดไม่ว่าคุณจะเอียงยังไงพอมันเข้าเฟืองปุ๊บมันจะค่อนข้างตรงแล้วมันจะกลับมาตรงเงี้ย ลูกมันจะไม่อยู่เอียงเงี้ยเพราะว่า <laughs> เออมันโดนบังคับไง เออ ยกเว้นตอนมันใกล้หมดแรงมันก็จะเอียงหน่อยๆใช่ไหมแต่หมดแรงก็คือหมดแรงป่ะมันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีมันต้องนั่นอ่ะนั่นหมายความว่า contact point ที่เขาแบบเป็น slope มันไปอยู่ด้านบนไงมันมันก็เลยแบบตีไม่ค่อยโดนนะอันนี้คือปัญหาที่ค้นพบนะ แต่เราจะไม่พูดถึงว่าเขาไม่สวยนะเขาสวย <laughs> แต่ว่าสวยมันกินไม่ได้สวยมันสู้ไม่ได้ใช่ป่ะเออสวยมันไม่ได้ช่วยให้สู้ได้แต่แบบสวยมันช่วยให้เราสบายใจ เสร็จแล้วปัญหาที่สองที่เจอสำหรับเออ blade ตัวนี้นะก็คือ มันเบานิดนึง รู้สึกมันเบาไปหน่อยลองชั่งน้ำหนักแล้วเขาจะเบากว่าตัวอื่นเขาเบาที่สุดในรุ่นทั้งหมดอะ ไม่นับเจ้าตัวที่แบบมันเป็นตัว crossover อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรจะไม่ได้สีน้ำเงินนะ ก็คือตัวนี้เบานะค่อนข้างเบา พอเบาทำให้มันเหมือนแบบไม่ค่อยมีแรงไปตีชาวบ้านเขาด้วยนะนอกจากจะไม่มี contact ที่ <laughs> ไปตีเขาแล้วยังไม่มีน้ำหนักไปสู้เขาด้วยนะ <laughs> เสร็จแล้วเขาให้ ratchet ห้าหกสิบมานะ ratchet ห้าหกสิบนี่ค่อนข้างดีมากนะส่วนตัวก็คือชอบนะถ้าใคร เน้นการโจมตีเนี่ย ratchet ห้าหกสิบจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะ พอดีว่ายังไม่มีเก้าหกสิบเลยตอบไม่ได้ว่าเก้าหกสิบตีแรงกว่าหรือเปล่า แต่เบื้องต้นเนี่ย ratchet ห้าหกสิบนะถ้าเราดูจากขนาดของเขาเนี่ยเขาจะหนา อืมเขาจะหนามาก เออเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องไอ้ตุ่มปุ่มอะไรที่มันออกมาหรอกอืมเราต้องดูว่าผลที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้ลูกเป็นยังไงมันตีแรงขึ้นแบบเห็นๆเลยนะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยเขาเหวี่ยงแรงแบบเขาเหวี่ยงแบบจะเอาให้ได้อะเออ ตัวนี้คือ bit point นะ เออเล่นจนเย็นนะ เขาจะ ต่างกับ bit flat ตรงที่ว่าเขาจะมี ติ่งตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะนิดเดียวเองนะ ก็คือพอแตะแตะได้นิดหน่อย เออ bit ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาแบบจริงๆถามว่า balance มากไหมไม่ค่อยนะก็ก็ยังออกแนวโจมตีมากๆแหละถ้าเรายิงลงไปแรงๆนะก็คือเขาจะทำหน้าที่เหมือนแฟลตก่อน วิ่งทั่วๆทั่วๆทั่วๆก่อน ถ้าตอนที่เขาใกล้หมดแรงเนี่ย เขามาอยู่ในสนามเนี่ย เขาจะ มี stamina เหลือนิดหน่อยนะเขาจะหมุนได้แบบ อาจจะทำให้เรา ชนะในตอนที่ หมุนแบบ spin finish ก็ได้ มันไม่ถึงกับดีมากขนาดที่เขา พูดว่าแบบเอ้ยอันนี้มันคุณ double motion ได้เลยเลือกได้อะไรเงี้ย เพราะติ่งมันออกมาน้อยไปหน่อยนะอืมอยากให้ติ่งมันออกมาเยอะกว่านี้นิดนึงแต่มันก็คงไม่แก้หรอกมันก็คงเป็นอย่างนี้แหละ ก็ปัญหาของเขาส่วนใหญ่อยู่ที่ blade นะอืมคือ blade เขาโจมตียาก แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีชิ้นส่วนของลูกแบบเตี้ยมากๆคือในอนาคตมันจะต้องมีแบบห้ามิลด้วยนะซึ่งอาจจะทำให้เขาเก่งขึ้นมาก็ได้นะคือเขาเตี้ยมากๆใช่ไหมแล้วสไลด์เข้าไปตีตรงกลางของฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่เบื้องต้นตอนนี้มันทำไม่ได้เรามีแต่หกมิลกับแปดมิลใช่ไหมล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึก ยังหาวิธีทำให้เขาเก่งไม่ได้นะถ้าใคร หาวิธีได้ก็ แนะนำหน่อย ถ้าใครซื้อมาแล้วเนี่ยก็คือหลงกลมาแล้วเช่นกัน เบลดเนี่ย ยังไม่ได้ใช้นะก็ เก็บไว้ก่อนละกัน แนะนำว่าให้เอาสองอันเนี้ย ไปรวมร่างกับ ตืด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  dran sword ไงล่ะ เพราะว่า dran sword เนี่ยนะคือ เขาอ่ะเป็นตัวที่ มีแรงที่แบบ แรงอยู่ตรงศูนย์กลางเนี่ยหนักแน่นมากนะคือเขาตีแรงมากนะอืม แต่ว่า Ratchet ตัวเนี้ยที่เขาให้มาคือสามหกสิบตัวเนี้ยมองว่าเป็น Ratchet ที่แบบเหมือนแบบ ยังยังยังตีแรงไม่สุดอันนี้ยังตีแรงไม่สุด เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องว่า Ratchet มันจะหลบหรืออะไรยังไงมากมายนักนะเออ มันจริงๆมันอยู่ล่างมันไม่ได้โดนง่ายขนาดนั้นหรอก เราควรจะดูว่าผลลัพธ์ตอนที่ใส่ Ratchet เข้าไปแล้วเนี่ย ตัวเขามัน มีอาการเปลี่ยนไปยังไงนะเบลดหรืออะไรอย่างเงี้ย ปัญหาของเขาอีกอย่างหนึ่งที่มองว่าเป็นค่อนข้างเป็นปัญหาก็คือหัวแฟลตนะหัวแฟลตเนี่ยมันหมดเร็ว เพราะงั้นถ้าเราซื้อลูก Leon Claw มาแล้วนะให้เปลี่ยน สลับกันหมดเลยนะ ก็จะได้ dran sword ที่ยัง วิ่งเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมนะคือคล้ายหัวแฟลตคือช่วงต้นเกมเขาจะยังวิ่งแบบวิ่งพล่านได้เหมือนเดิม ด้วย Ratchet ห้าหกสิบเขาตีแรงขึ้นแบบเห็นๆเลยนะเออ Ratchet ห้าหกสิบเป็นตัวที่ตีแรงมากนะก็แนะนำว่าให้ไปลองกัน มันก็ยังหลบมุมไม่น่าเกลียดนะไม่ต้องไปกังวลมากขนาดนั้น แล้วด้วยความที่มันเพิ่มมาเป็นหัว point ถึงมันจะแบบนิดเดียวเนี่ย แต่จังหวะที่ถ้าเราลงไปเสร็จแล้วอะตีไปสักทีสองทีใช่ไหมเสร็จแล้วมาหมุนอยู่ตรงกลางสวยๆอะ เรามีโอกาสที่จะรอดหรือชนะเพิ่มขึ้นมากนะเพราะว่า ตัวเนี้ย เวลามันหมุนอยู่เฉยๆนะแรงของเขาอยู่ตรงกลางเนี่ย โหดมากนะมันมันเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามกระเด็นแบบ <laughs> แรงอ่ะเออลูกนี้ค่อนข้างจะแรงนะ พลังศูนย์รวมของเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยแรงมาก ก็จะทำให้dran sword ค่อนข้างเพิ่มพลังโจมตี แต่ก็ยังมีความ balance ในตัวเองที่แบบไม่ถึงกับแบบโหแบบพลาดแล้วแพ้ไปเลยอ่ะเออพลาดแล้วก็ยังมีลุ้น นั่นก็เป็นความเห็นส่วนตัวของ leon claw นะอืมรู้สึกว่าเขายังเล่นไม่ได้นะเออชิ้นส่วนมีไม่ค่อยเยอะด้วยแหละเลยอาจจะยังหา combo ที่เล่นให้เขาไม่ได้นะเดี๋ยวถ้ามีชิ้นส่วนเยอะขึ้นแล้วก็จะมาลองหาวิธีกันต่อไปนะ เพราะเบื้องต้นน่ะ มีแค่ตัว starter ห้าตัว <laughs> เออยังไม่มีตัวอื่นนะมันก็เลยทำได้แค่นี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับทุกคนที่รัก Leon Claw ก็ขอบคุณมากนะที่มารับฟังสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน